กล้องรอบคัน 360 องศา ไม่ใช่ว่าใครก็ติดได้ครับ ไม่ใช่แค่ติดกล้อง 4 ตัวแล้วจบแบบนี้ไม่ใช่นะครับ นี่เราต้องมีการตั้งผ้านะครับ เพื่อ calibrate มุมกล้องต่างๆ เราตั้งผ้าหน้าหลังนะครับ ซ้ายขวาเพื่อหาองศาจับมุมของตัวกล้องว่าให้เราตั้งไปทางทิศทางนี้แล้วจูนเป็นมุมนี้นะครับ กล้อง 360 อยู่ตรงไหนบ้างครับ มาด้านหน้าครับอยู่ตรงนี้เลยตำแหน่งเดิมเลยนะครับของรถด้านข้างครับก็จะอยู่ตรงใต้กระจกมองข้างแบบนี้นะครับทั้งซ้ายและขวานะด้านหลังครับก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้เลยครับทีมช่างมือฉมังของผมกำลังจูนอยู่เลยนี่ผมจะให้ดูว่าเรากางผ้าทำไมเห็นปะจะมีมุมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังพวกนี้ครบหมดแถวด้านข้างก็จะเห็นมุมตัวรถแบบนี้นะครับเราจะ calibrate นะครับเพื่อให้ได้มุมองศา เวลาดู bird eye view จะได้ดูง่ายๆเวลาถอยเข้าไปเส้นจะตรงถูกต้องไหมแล้วผมจะเห็นแบบหลายเจ้าลูกค้าขับมาโหเส้นโค้งคือจอดเทียบฟุตบาทยากมากๆเชิบรอบคันโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลัง bird eye view นี่ครบหมดเห็นข้างๆโอ้ทะเบียนชัดมาก หรือว่าจะเป็นโหมด 2D ก็ได้ทะเบียนด้านหน้าเราจะเห็นกรอบป้ายทะเบียนเลยแบบนี้เลย เวลาเราขับเดินหน้าเราก็จะเห็นขวางด้านหลังก็เห็นโอ้โหเห็นขอบกันชนเห็นน้ำแอร์ไหลแบบนี้นะครับซูมเข้าไปดูได้ความปลอดภัยครบๆแบบนี้ครับเจอกันครับ